สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะพิมพ์อยู่กับตัว Ranger Stormtrak นะคะ คันนี้เลยนะคะจะเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ หน้าตาเขาจะไม่ค่อยเหมือน Stormtrak สักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าคันนี้นะคะเราทำการนะคะ แปลงโฉม แปลงด้านหน้าตรงนี้นะคะ เป็น Raptor เลยนะคะ ก็ยกนะคะกันชนหน้าแล้วก็กระจังหน้าของ Raptor เข้ามาเลยอ่าชิ้นนี้นะคะเราทำการตกแต่งเปลี่ยนไปก็คือกระจังหน้านะคะ ขนาดใหญ่กว่าเดิมเนาะแล้วก็อะคริลิกบนฝากระโปรงนะคะ พร้อมไฟนะคะ กระจังหน้าสามดวงแบบนี้อ่าชิ้นต่อไปนะคะก็คือกันชนหน้า ชิ้นกันชนหน้าชิ้นนี้นะคะ เราทำการเปลี่ยนเป็นของ Raptor เข้ามานะคะ ซึ่ง Stormtrak เขาจะมีเซ็นเซอร์หน้า เนาะคันนี้นะคะสี่จุดก็เว้าตรงเซ็นเซอร์นะคะ ครบทุกจุดเลย แปลงหน้าได้แบบใช้งานได้จริงนะคะ ไม่ต้องกลัวเซ็นเซอร์ใช้งานไม่ได้นะคะ แล้วก็บนฝากระโปรงค่ะ เอามาให้เหมือนเหมือนกันเลย นี่จะเรียกว่าจมูกหรือว่าตัวเทอร์โบของเขานะคะ ของ Raptor เขาจะมีชิ้นนี้เนาะสองชิ้นนะคะ อันนี้ก็ทำการตกแต่งให้นะคะ ให้เหมือนเจ้า Raptor มากที่สุดค่ะ ส่วนล้อค่ะ ทรงนี้นะคะ นี่ ทรงนี้เขาจะเรียกว่าทรงล้อ Raptor ค่ะ ก็ใส่มาให้เลยมาพร้อมกับตัวกันชนหน้าเนาะ ส่วนล้อแม็กและยางคันนี้นะคะ ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะใส่นะคะล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กแวมไพร์ขอบ ยี่สิบ นะคะ ส่วนยางค่ะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นยาง Crossleader นะคะ อาร์ สามสิบสาม สเปคจะเป็น สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้าศูนย์ นะคะ ขอบ ยี่สิบ แล้วก็ด้านในค่ะ เราทำการยกเพิ่มอีก สอง นิ้วนะคะ พร้อมเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงแล้วก็ปีกนก Profender ค่ะ โอเค ด้านในนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในนิดนึงของ Stormtrak เนาะ อ่า Stormtrak นะคะ เอกลักษณ์ของเขาเลยค่ะ ก็จะเดินด้ายภายในนะคะ ตกแต่งเป็นด้ายสีแดงนะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นเกียร์ไฟฟ้าด้วยนะคะ อ่า เกียร์ไฟฟ้าเลยนะคะ มาพร้อมกับจอกลาง Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าพร้อมแท่นชาร์จไร้สายค่ะ โอเค ด้านต่อไปนะคะที่เราติดเพิ่มนะ ก็จะเป็นตัวนี่ค่ะ เบ้ากันรอยมือจับเลยสำหรับผู้หญิงนะคะ ไว้เล็บนะคะ ล้วงเปิดประตูบ่อยๆ ตรงนี้มันจะเป็นรอยเนาะ อันนี้เราก็ติดตั้งนะคะ กันรอยไปเนาะ ส่วนด้านหลังค่ะ เอกลักษณ์ของ Stormtrak คืออะไร คือ roll bar ขยับได้ นี่ เลื่อนได้เลยนะคะ มันจะมีรูอยู่นะ เนี่ยดังกึกเนี่ยคือล็อกแล้ว เราสามารถวางไม้ยาวๆนะคะ หรือตัวเรือนะคะ หรือตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระดาน อ่าอ่าเต็นท์อ่ะกางได้หมดเลยนะคะ เลื่อนมาแล้วก็คือวางได้เลย แล้วก็ติดสติกเกอร์คำว่า Raptor ตรงนี้จ้ะ ให้เป็นตัว Raptor ให้ครบแบบทุกจุดนะคะ ส่วนไฟท้าย Stormtrak ได้มาเป็น Full แอล อี ดี แบบนี้อยู่แล้วนะ อันนี้มากับตัวรถเลยนะคะ มาพร้อม blind spot ด้านข้างนะคะ ส่วนด้านท้ายค่ะนี่ครอบฝาท้ายนะคะ คันนี้ลูกค้าไม่ทำสีเอาเป็นแบบสีดำนะคะ ปกติตรงตัวอักษรเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกสีทำสีเพิ่มได้นะ คันนี้นะคะ ลูกค้าไม่ทำสีเนาะเอาก็ของสีดำล้นๆเลยนะคะ แล้วก็ติดอะคริลิกด้านหลังค่ะคำว่า Ranger เพิ่มเข้าไปตรงนี้เป็นตัวนูนนะคะ ส่วนนี่ชิ้นนี้ค่ะ เปลี่ยนกันชนท้ายเป็นของ Hamer นะคะ ก็จะมีไฟถอยนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาเป็น แอล อี ดี หก ดวงนะคะ หก เม็ด แล้วมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหลังตรงนี้อีก สี่ จุด อ่าพร้อมไฟ สอง ป้ายทะเบียนนะคะ แล้วก็ คันนี้ติดเพิ่มนี่ชิ้นนี้ค่ะ เป็นเขาเรียกอะไร roller lid นะคะ ฝาท้ายรุ่นนี้เป็นฝาท้ายผ่อนแรงนะคะ จะมีตัวผ่อนแรงอยู่ตรงนี้เนาะ น้ำหนักจะเบาในการใช้งานนะคะ ไม่ต้องใช้แรงยกเยอะเลย แล้วก็ตัวฝาท้ายนะคะ เป็น roller lid ตัวเนี้ย เป็นแบบ manual เวลาเราใช้งานเราจะทำการดึงมาทางทางขวาปึ๊บอ่าแล้วมันก็จะล่นเข้าไปเลยแบบนี้ เชือกตัวนี้เอาไว้ดึงนะคะ เวลาลูกค้าจะใช้งานกลับมาลูกค้าก็ดึงกลับมา พอดึงกลับมาเสร็จนะคะ หมุนตรงนี้จบแล้ว ตัวนี้นะคะ กันน้ำลูกค้าเก็บของมีค่านะคะ หรือว่าของที่ไม่สามารถโดนน้ำได้เนาะเก็บไว้ท้ายกระบะติด roller lid ตัวนี้นะคะ ปิดไปปุ๊บตัวเนี้ยละอองน้ำไม่เข้าค่ะ ก็คือถ้าขับรถวิ่งบนท้องถนนเนี่ยไม่เปียกฝนแน่นอนนะคะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะตัว Ranger Stormtrak นะคะ อยาก test drive นะคะ หรืออยากมาชมรถจริงนะคะ สามารถติดต่อดูได้ที่ Ford ราชพฤกษ์พระราม ห้า นะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว Ranger หรือ Raptor หรือ Everest นะคะ ติดต่อน้องพิมพ์ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า หก สาม แปด แปด สี่ นะคะ แล้วในส่วนของเรื่องไฟแนนซ์นะคะ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ทาง Ford อาราชพฤกษ์พระราม ห้า นะคะ ของเรามีบริการนะคะไฟแนนซ์รับทุกอาชีพเลยขอขอเพียงเป็นแค่ว่าเป็นอาชีพที่สามารถตรวจสอบได้นะคะ เป็นอาชีพที่สุจริตเนาะหรือมีรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ลองโทรมาปรึกษากันก่อนได้นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะพิมพ์ขอลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้ามีรถรุ่นไหนแล้วก็โปรโมชั่นเด็ดๆตัวไหนไว้ให้คุณลูกค้าชมนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พิมพ์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย